สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอทำขนมปังมันญี่ปุ่นนะคะ แบบว่าอร่อยนะ รสชาติหอมมากๆเลยเนาะอ่ะเริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนะคะ แม่โอใช้อยู่ สี่ร้อย กรัมหั่นเป็นเต๋านะคะ ชิ้นเต๋าแบบว่าประมาณหนึ่งเซนคูณหนึ่งเซนนะคะอ่ะพอหั่นเสร็จเรียบร้อยนำไปใส่ในหม้อนะ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะ แล้วทีนี้ เติมน้ำตาลไปนิดหน่อยนะ ประมาณสักเจ็ดสิบกรัมใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนิดนึง แล้วทีนี้เราก็เคี่ยวไปให้งวดแบบนี้นะคะ พักไว้นะ ทีนี้ขั้นตอนการทำแป้งนะ ใส่แป้งขนมปังลงไป สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทราย สี่สิบห้า กรัมนะคะอ่ะพอน้ำตาลทรายเสร็จเรียบร้อยเกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชานะ ยีสต์นะคะ หก กรัมนะ ทีนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พยายามเว้นยีสต์กับเกลืออย่าให้โดนกันเนาะอ่ะตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง นมจืด สองร้อย กรัมนะคะ คนนะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะ คนไปให้เข้ากันแบบนี้ใช้มือนวดต่อเลยค่ะ นวดแบบนี้แหละ นวดไปเรื่อยๆจนกว่า อ่า เขาเนียนได้ระดับหนึ่งนะคะ ก็ใส่เนยลงไปนะ สี่สิบห้า กรัมนะคะ อ่ะแล้วทีนี้ก็นวดต่อนะ มันค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึง แต่ก็นวดไปเนาะ อ่ะนวดไปเรื่อยๆ ค่อยๆนวดแบบนี้เนาะ จนได้ที่นะ อ่ะ มันจะได้ขนมปังแบบนี้นะ แป้งก็จะเนียนแบบนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ พักไว้ให้เขาขึ้นฟูนะ ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะ อ่ะ ในระหว่างที่เราพักแป้งเนาะ เรามาทำท็อปปิ้งข้างหน้านะ อันนี้เป็นแป้งเค้ก ห้าสิบ กรัม น้ำตาล สี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนเนาะ แล้วทีนี้ตามด้วยเนยละลายนะคะ สามสิบ กรัม เป็นเนยจืดนะคะ อ่ะ ก็คน คน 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 จนให้ได้ลักษณะนี้ก็ใช้มือยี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 นะ ให้ยุ่ยยุยนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ แป้งได้ที่พอดีเนาะ ก็เอาออกมานะคะ ออกมาไล่ลมให้เรียบร้อยนะคะพอไล่ลมเสร็จเรียบร้อยเราจะรีดนะคะ เอาออกมารีด การรีดแป้งตัวนี้นะคะ ก็ รีดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมง่ายๆเนาะ ไม่ยากนะคะ ก็คลึงคลึงคลึงนะคะ คลึงไล่ลมออกแล้วคลึงเป็นกลมๆ แล้วก็ใช้ไม้รีดไปเลยค่ะ รีดให้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะนะ รีดไปพอได้แผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็นำ มันญี่ปุ่นที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้ต้มไว้เมื่อกี้นะคะ มาใส่ให้เต็มแผ่นเลยนะคะ พอเต็มแผ่นเสร็จเรียบร้อยก็ม้วนค่ะ ม้วนแบบนี้เลยเนาะ ม้วนแล้วก็จับบีบตรงปลายนะคะ ตรงที่ข้อต่อนะคะ แล้วทีนี้อันนี้ก็ตัดนะคะ ตัดเลยนะ ตัดแบบนี้เลยเนาะ ตัดชิ้น ประมาณสักสองนิ้วนะ ตัดไปเลยนะคะอ่าได้แบบนี้เนาะอ่ะพอได้แบบนี้ละ เราจะรีดนะ รีดให้เขาแบนๆนิดนึง ไม่ต้องถึงกับแบนมากนะคะ รีดแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้เห็นไหมพอได้แบบนี้ละ เราจะโรยด้วยท็อปปิ้งนะคะท็อปปิ้งที่เราทำไว้นะคะ แล้วทีนี้เราจะพักไว้สัก ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ นาทีก็นำไปอบนะคะ เตาอบสนใจก็สั่งซื้อตามเบอร์ที่แม่โอขึ้นไว้ให้เลยนะคะ การอบก็อบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ อ่ะ ก็จะได้ขนมปังแบบนี้เลยนะคะ หอมมากนะคะ อ่ะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ